ถ่ายวิดีโอแอปเบลทำไมอะเออ อะไรวะ
วิดีโออะไรอ่ะ
พี่ลงลง YouTube อังสิบห้าล้านวิว
เดี๋ยวเราจะไป
โต้
กันนะคะทุกคนแล้วตอนนี้
โต้
ครับ
กี่ขวบแล้ว
สาม
เป็นหนุ่มยัง
ก็จะเอาไปลงเฟซเหรอ
ถ่ายมาฉันฉัน
ลง YouTube
ฉันด้วยถ่ายฉันด้วย
สิบห้าล้านวิว
ไม่เอาลงยูทูบมี่
ทำไมอ่ะ
ฉันตอนนี้อายุสิบแปดนะคะ
ไม่เอา ไม่เอา
กระแดะมากเลย
มันเห็นไม่ชอบ
น้ำเค็มมากเลยแบบย้อนดูคลิปตัวเองตอนเก่า
ทำไมอะ
ไม่รู้ ดูเฉย
ต้องมาตามลงมา
ๆลืม
พี่การพี่การพี่การถ่ายตามหนูนะแต่หนูจะไปหนูนะ
เขาละเมอเหรอ
อะไรเอาถ่ายตามหนูพี่การไม่ต้องนำแต่พี่การให้เอาโกโปรลงอย่างเดียวแล้วตาม
อันนี้ถ่ายจากกล้อง 14 Pro Max 256กิกนะคะ
อือหือ อือหือ
โอ้โห นักว่ายน้ำอันดับหนึ่งของประเทศ
ไม่เอา
นี่ก็อวยน้องมากโคตรเท่เลย
เล่นบอเล่นบอเล่นบอ
คือตอนเนี้ยเราอยากไปเล่นอันนั้น.